ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเว็บไซต์นะคะที่สามารถเพิ่มยอดต่างๆบนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราอยู่ในหัวข้อของ TikTok นั่นเองค่ะ สิ่งที่จะทำวันนี้นะคะ คือการเพิ่มยอดแชร์ของ TikTok ของเพื่อนนะคะ อันนี้ก็จะสังเกตได้ว่านะคะโพสต์เนี้ยยอดแชร์นะคะแทบจะไม่มีเลย เราจะทำให้ ยอดที่ไม่มีนะคะนำไปสู่หลักร้อยกันดีกว่าค่ะ วิธีการทำเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ อย่างแรกให้เพื่อนนะคะ มีตัว TikTok ก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ที่แนบไว้ให้เพื่อนนะคะ คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ โดยเว็บไซต์ที่เราจะใช้นะคะ จะเป็นเว็บไซต์ Spesmm เนาะ ค่ะ ก็ทำการสมัครสมาชิกทางด้านนี้ได้เลยค่ะ เมื่อสมัครสมาชิกทางด้านนี้ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ให้เพื่อนนะคะกรอกชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็การยืนยันรหัสผ่านให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติได้เลยค่ะ หรือว่าใครนะคะจะลง ทะเบียนด้วย Google เนี่ยก็ทำได้เช่นกันค่ะ จากนั้นเนี่ยกดสมัครเข้ามาใช้งานได้เลย ส่วนทางเรานะคะมีบัญชีอยู่แล้วก็จะอนุญาตนะคะ เข้าลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆนะคะ มาที่คำสั่งซื้อใหม่ค่ะ แล้วก็มาเลือก แพลตฟอร์มทางด้านบนด้านนี้ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่ามีหลากหลายแพลตฟอร์มเลย ซึ่งวันนี้เราจะใช้แพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองค่ะ เมื่อติ๊กแล้วนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตรงหมวดหมู่ตามที่เราเลือกเมื่อสักครู่เลยค่ะ แล้วก็เรามาเลือกหัวข้อกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าหัวข้อที่เราต้องการทำนะคะ อยู่ตรงส่วนไหนกันเนาะ วันนี้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อของการเพิ่มยอดแชร์เดี๋ยวเราก็ลองไล่ๆดูได้เลยนะคะ เมื่อไล่ดูแล้วก็เจอแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น TikTok Share นะคะ เพื่อนๆก็สามารถคลิกได้เลย เมื่อคลิกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มาที่บริการได้เลยค่ะ บริการเนี่ยก็มี 2 บริการนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกตามที่ต้องการได้เลย เดี๋ยวเราจะลองใช้บริการอันนี้กันดูนะคะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีคำอธิบายเนี่ยบอกอย่างนี้เลย ให้เพื่อนๆนะคะทำการอ่านทุกครั้งหลังจากที่ จะทำการสั่งซื้อนะคะ เมื่ออ่านเรียบร้อยแล้วก็มาที่ช่องลิงก์ได้เลยค่ะ แล้วก็กลับไปที่โพสต์ TikTok ของเราได้เลยนะคะ ก็มาคัดลอกลิงก์ทางด้านบนแบบนี้เลย แล้วก็นำไปวางที่ช่องลิงก์ค่ะ เมื่อวางเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาที่ช่องจำนวนค่ะ จำนวนเนี่ยก็จะมีการระบุขั้นต่ำแล้วก็สูงสุดด้วยนะคะ สิ่งที่เราต้องการนะคะ เราต้องการยอดแชร์นะคะจำนวน 100 แชร์ค่ะ เราก็ใส่ไปเลยตามนี้ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีเวลาเฉลี่ยขึ้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายคำนวณมาให้เรียบร้อย ให้เพื่อนกดส่งที่สีม่วงได้เลยค่ะ เมื่อกดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแถบสีเขียวๆขึ้นมาแบบนี้เลยนั่นหมายความว่าเพื่อนๆได้ทำการสั่งซื้อสำเร็จแล้วนั่นเองค่ะ หรือจะมาดูที่วัดการสั่งซื้อก็ได้นะคะ ก็จะมีขึ้นแบบนี้เลย จะมีเลขออเดอร์ระบุแบบนี้ แล้วก็จะมีวันที่ที่ทำการสั่งซื้อแบบนี้เลยค่ะ รวมถึงยังมีสถานะขึ้นแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็หมายความว่าเว็บไซต์เนี่ยกำลังดำเนินการให้เพื่อนๆอยู่นั่นเอง ระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการใช่ไหมคะ เราไปดูหัวข้ออื่นกันต่อค่ะ สำหรับคนที่ต้องการเข้ามาใช้งานค่ะ เราต้องการเติมเงินก็มาที่หัวข้อเติมเงินได้เลยค่ะ จะเห็นว่ามี 2 ช่องทางนะคะ ให้เพื่อนเลือกเติมได้เลย ช่องทางแรกก็จะเป็นสแกน QR code รองรับทุกธนาคารเลยค่ะ เมื่อเลื่อนลงมานะคะ ก็จะมีคีย์ลัดแบบนี้เพื่อสามารถที่จะคลิก เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกคีย์ลัดนะคะ แล้วก็จะมี QR code นะคะ เด้งขึ้นมาแบบนี้เลย เพื่อสามารถที่จะสแกน หรือว่าทำการบันทึกรูปภาพได้เช่นกันค่ะ หรือว่าจะกรอกยอดเงินก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ช่องทาง True Money Wallet นะคะ ก็จะมีลักษณะท่าทาง ก็จะมีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับ QR code อย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าจะมีในการแตกต่างก็คือค่าธรรมเนียมนั่นเองค่ะ จะมีเพิ่มเติมอย่างเช่น เมื่อต้องการเติม 10 บาท ก็จะมีค่าธรรมเนียมขึ้นมาแบบนี้นะคะคำนวณมาให้เรียบร้อยเลย เมื่อทำการคำนวณเรียบร้อยเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะกดจ่ายเข้ามาได้เลยนะคะ ก็เป็น2ช่องทางที่สะดวกมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูหัวข้อแนะนำเพื่อนกันดีกว่าค่ะ แนะนำเพื่อนนะคะ ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เพื่อนนะคะ ได้รับค่าขนมเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็ให้เพื่อนคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งต่อไปให้คนอื่นเนี่ยได้เข้ามาใช้งานด้วยนะคะ ซึ่งถ้ามีการสมัครเข้ามาใช้งานเนี่ยก็ได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นไปเลยถึง 5% ทีเดียวเลยค่ะและยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ยังมีในส่วนของการรับของขวัญด้วยค่ะ หากรับของขวัญนะคะ เพื่อนๆก็ได้รับยอดวิวไปเลยค่ะ TikTok นะคะฟรี เพื่อนๆก็แค่นำลิงก์ของตัวเองมาวางที่ช่องนี้ แล้วก็กดรับของขวัญทางด้านนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษที่ไม่ควรพลาดกันเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ออเดอร์ที่เราทำการสั่งซื้อไปมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ ก็กลับไปที่โพสต์ของเราได้เลย จากนั้นเนี่ยก็มา refresh สักหนึ่งครั้งค่ะ หลังจากที่เรา refresh ไปนะคะ ตอนนี้นะคะยอดแชร์ของเรานะคะ ก็ขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อกี้เรากรอกยอดไปนะคะ อยู่ที่ 100 แชร์เนอะตอนนี้ก็ขึ้นมาครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ เว็บไซต์ก็สามารถที่จะดำเนินการในเรื่องของการเพิ่มยอดเนี่ยได้ไวมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการเข้ามาใช้งานเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ กดเข้ามาลองใช้งานลองศึกษาลองเล่นกันดูก่อนได้ค่ะ วันนี้นะคะเทคนิคในการเพิ่มยอดแชร์ในแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ครั้งหน้าจะมีทริคดีๆอะไรมาบอกก็ขอให้เพื่อนเราติดตามเรารับชมได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ